สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำเมนูนี้นะคะ เมนูผัดพริกแกงปลาสลิดทอดกรอบ นี่นะคะ เป็นไงน่ากินไหม <laughs> นี่ค่ะ ปลาสลิด1แพ็ค แต่อันเนี้ยชามเนี้ยเราใช้ปลาสลิด2แพ็คนะคะ แพ็คหนึ่ง 9U95 นี่ไข่ปลาสลิดค่ะ นำปลาสลิดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปทอดกรอบ แล้วมาผัดพริกแกง บอกเลยเมนูเนี้ย มีข้าวหม้อก็หมดหม้อ มีข้าว2หม้อก็หมด2หม้อ อร่อยมาก แต่บอกเลยว่าทำยาก น้ำมันมันกระเด็นเต็มข้างฝาเต็มพื้นไปหมดเลย ถ้าไม่รักกันจริงไม่ทำให้ค่ะเมนูนี้ น่ากินเนาะ ดูสิ ชิ้นปลาเป็นชิ้นปลา ไข่เป็นไข่เลยค่ะ จะบอกใครสนใจทักมานะคะ